ครับ เรียนไปยัง บ้านคนไทย ทุกๆหลังที่มีสมุดทะเบียนบ้านนะครับ เพราะต่อไปนี้ประเทศไทย ต้องทำการเมืองโลกแล้วนะครับ ทำโดยผ่านบ้าน เพราะที่นี่ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ นะฮะกำหนดให้บ้านเนี่ยนะฮะเป็นสภาชั้นสูง ไปทำการเมืองโลกนะ นี่เรื่องราวของผมเนี่ยเป็นเรื่องใหม่ เป็นเรื่องที่คนไทยต้องปรับตัว ยกระดับอัปเกรดตัวเองใหม่ แล้วก็เกิดเป็นคนไทยใหม่ ที่มีมาตรฐาน วิถีชีวิตไลฟ์สไตล์แบบใหม่ เป็นต้นแบบโลกในยุค AI นั่นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ที่คนไทยต้อง ตื่นทั้งบ้านทั้งเมืองเลย ทุกบ้านต้องคุยกัน ต้องคุยกับลูกบ้าน คุยกับข้างบ้าน นะ ว่า บ้านของเราถูกยกระดับเป็นสภาชั้นสูงแล้วนะ สูงกว่าสัปปายะสภาสถาน ที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่พรรคการเมืองไปคุยกันไปถกแถลงกัน แล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์กับประชาชน นะมันเป็นการเล่นเกมการเมืองเป็นการเมืองน้ำเน่าที่ประเทศไทยเล่นและติดหล่มการเมืองกันมาถึง 93 ปีแล้ว ตั้งแต่เปลี่ยนการปกครองเป็นล้มรอเจ็ดประเทศไทยก็ติดหล่มการเมืองมาตั้งแต่บัดนั้น และใช้ประชาธิปไตยก็เป็นประชาธิปไตยปลอม คือพูดง่ายถูกหลอกกันทั้งประเทศ ถูกหลอกให้ใช้ของปลอมของไม่จริง แล้วเราเข้าใจว่าประเทศเราเป็นประเทศประชาธิปไตย แท้จริงเป็นประชาธิปไตยปลอมนั่นเอง คือพูดง่ายๆ เรารู้กันว่าเราเป็นประชาธิปไตยครึ่งใบ อันนี้ทั้งประเทศรู้กันเป็นที่เข้าใจกัน รู้ว่าไม่เต็มใบหรอกครึ่งใบ แต่ทีนี้ไอ้ครึ่งใบน่ะพอเข้าไปดูเนื้อหามันนะ พอดูไปแล้วก็จะรู้ว่าอ้าวตายแล้วท่านจะตกใจเลยเอ้านั่นมันไม่ใช่ประชาธิปไตยแท้มันเป็นประชาธิปไตยปลอมเนี่ย ได้มาครึ่งแล้วคิดว่าของแท้ที่แต่ได้เป็นประชาธิปไตยปลอมสรุปแล้วท่านไม่ได้ประชาธิปไตยเลยอันนี้แหละนี่แหละ ไอ้จุดนี้แหละ ที่ทุกบ้านจะต้องเข้าใจกันให้ถูกต้อง เข้าใจให้ถูกตรงนี้นะ เมื่อเข้าใจได้ถูกแล้วว่าเอ้าเราไม่ได้เป็นชาติประชาธิปไตยเนี่ย ตายแล้วหลงเข้าใจผิดมาตั้งนานนั่นแหละ ผมต้องการให้ทุกบ้านเข้าใจอย่างนี้ แล้วคนที่เป็นลูกบ้านก็จะได้ตั้งอกตั้งใจ เอ้ยไม่เอาแล้วประเทศไทยแบบนี้ถูกหลอกมาตั้ง93 ปีมันโอ้โหมันน่าโมโหอ่ะ ต่อไปนี้ประชาชนไม่ใช้บริการพวกสสพรรคการเมืองรัฐบาลและก็ไม่ใช้สภา สัปปายะสภาฐานอีกแล้วเพราะมันเป็นสภาทรงกะเหลียด เต็มไปด้วยเดรัจฉานเพราะมันมีลิงกินกล้วยมีงูเห่า มีเสือสิงห์กระทิงแรดนั่นเป็นหัวหน้าพรรคหัวหน้ากลุ่มหัวหน้ากวนหัวหน้าแก๊ง เต็มสภาไปหมดเป็นสภาอันทรงกะเหลียดเกลียดชัง แต่เราจะทำบ้านของเราให้เป็นสภาชั้นสูงสภาอันทรงเกียรติรอเรือ อันนี้บ้านท่านจะมีศักดิ์ศรีสูงกว่าสัปปายะสภาฐานที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา อันนี้เราต้องคุยกันทุกบ้านทุกเมืองบ้านทุกหลังต้องคุยกันนะครับบ้านไหนไม่ถูกกันก็หาโอกาสคุยกันเถอะ นะบ้านไหนไม่เคยคุยกันก็นี่แหละครับเป็นโอกาสที่เราจะได้พูดคุยกันแล้วว่าเฮ้ย บ้านเธอรู้ยังว่า บ้านเนี่ยที่มีเลขที่บ้านสมุดทะเบียนบ้านนะ นั่นแหละ ได้สิทธิ์เป็นสภาชั้นสูงแล้ว นะแล้วลูกบ้านก็จะได้ เม็ดเงินนะจะมีค่าตัวนะเพราะทุกคนจะต้องส่งใบแสดงเจตจำนงยืนยันจุดยืน ที่จะใช้บ้าน ของตัวเองนะ ทำการเมืองโลก ต่อไปนี้ประชาชนจะทำการเมืองโลกด้วยตัวของประชาชนเอง ไม่ไปอาศัยรัฐบาลไม่ต้องอาศัยรัฐบาลเลยทำในขณะที่มีรัฐบาลอยู่ขนาดนี้แหละทำได้เลย บ้านไหนตื่นรู้แล้วก็ติดธง ให้รู้ว่าบ้านนี้ตื่นละทำการเมืองโลกนะไม่ได้มาเล่นการเมืองน้ำเน่าประเทศไทย ไอ้ส่วนประเทศไทยเนี่ยมาเล่นการเมืองน้ำเน่าก็ปล่อยมันเล่นกันไป ปล่อยรัฐบาลมาเล่นกันไป ส่วนประชาชนเขาจะทำการเมืองโลกเพราะฉะนั้นคนละเวทีกัน เหมือนแสดงเวทีอ่ะ มีเวทีสองเวทีแสดงพร้อมกันเลย เวทีหนึ่งอยู่ทาง เหนือเวทีหนึ่งอยู่ทางใต้ อยู่ห่างไกลกัน นะสมมติถนนสายหนึ่งนะ มีหัวถนนและท้ายถนนนะ มีเวทีสองเวที นั่นแหละไอ้ท้ายถนนเนี่ยมันเป็นเวทีการเมืองน้ำเน่าประเทศไทยเล่นอยู่ ตอนนี้มีปัญหากับชายแดนเขมรอยู่ใช่ไหม แล้วประเทศไทยจะถูก ไอ้ประเทศมหาอำนาจ ไม่ว่าจีนหรืออเมริกากำลังจะทำให้เราเป็น ยูเครน2อ่ะนั่นแหละ คราวนี้ประชาชน ทำการเมืองโลกเองเลยเพื่อไม่ให้ประเทศเป็นยูเครน2นะแล้วก็ทิ้งประเทศไทยปัจจุบันแล้วสร้างประเทศไทยใหม่ ก็ไปเป็นอีกเวทีหนึ่ง เป็นเวทีทางเหนือ หมายว่าทำพร้อมกันในขณะที่มีรัฐบาลรัฐบาลก็ปล่อยเขาทำงานเข้าไป ที่นี่ไม่ได้มาไล่รัฐบาลนะ ไม่ได้ไปด่าไปว่าไปไล่รัฐบาลไม่ได้เลย แต่ประชาชนจะไปทำการเมืองโลกเอง พอทำการเมืองโลกแล้วเนี่ยการเมืองประเทศไทยมันจะหายไปเอง มันจะหายมันไม่สามารถดำรงอยู่ได้ เพราะประชาชนก็เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยเขาไปทำการเมืองโลกเขาไม่เล่นการเมืองน้ำเน่าแล้ว เขาไม่เล่นแล้วถึงแม้นายกสมมติรัฐศาลรัฐธรรมนูญให้นายกอยู่ต่อ ที่นี่ก็ไม่ได้สนใจที่นี่ทำการเมืองโลกนะ หรือ ไม่ให้อยู่ต่อแล้วจัดเลือกตั้งใหม่ ถึงแม้ไม่ได้รัฐบาลใหม่แล้วนะที่นี่ก็ทิ้งรัฐบาลอยู่ดี คือพูดง่ายเราไม่ได้ใช้ มาตรฐานเก่าของโลกยุคเก่าที่มีรัฐบาล ที่มาจากการเลือกตั้งไม่มี มาตรฐานใหม่ที่บ้านแต่ละหลังไปทำการเมืองโลกคือ ไปทำการเมืองโลกที่เป็นระบอบมาตรฐานใหม่ มันไม่มีการเลือกตั้งไม่มีสสไม่มีพรรคการเมือง ไม่มีรัฐบาลด้วย มันกลายเป็นบ้านแต่ละหลังเป็นสภาสามารถให้มติตำบลมติจังหวัดมติประเทศมตินโยบายต่างประเทศด้วยตัวของบ้านเองอ่ะ ซึ่งบ้านแต่ละคนก็คือลูกบ้านนั่นเองเป็นคนที่ให้มติ ตัวบ้านเป็นเพียงอาคารเหมือนห้องโถงของรัฐสภานั่นแหละ พูดง่าย เอาห้องโถงรัฐสภามากระจายไปอย่างบ้านเนี่ย แล้วจริงๆบ้านเนี่ยใหญ่กว่าไอ้สภาสัพยาสถานด้วย ถ้าคิดเป็นพื้นที่บ้านนะเทียบกับพื้นที่ในห้องโถงรัฐสภา บ้านแต่ละหลังอ่ะสมมติ1 ล้านหลังอ่ะ มันบ้านมันเกิน1 ล้านหลังอยู่แล้ว บ้าน1 ล้านหลังนะเอาแค่ห้องห้องหนึ่งอ่ะ ของบ้าน1 ล้านหลัง ห้ พื้นที่ห้องนะ พื้นที่นะ มันมากกว่าพื้นที่ใน ห้องโถงรัฐสภาที่คุยกันในห้องประชุมรัฐสภาเข้าใจได้เห็นภาพนะเพราะฉะนั้นบ้านใหญ่กว่า บ้านใหญ่กว่ารัฐสภา แล้วไปทำการเมืองโลกเข้าใจไหม เอาสมมติเอาพื้นที่ของห้องของแต่ละบ้านเนี่ย ทั้งประเทศรวมกันเนี่ยคุณจะได้ตึกที่ใหญ่กว่าตึกไอ้สัปปายะสถานที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยไม่ต้องไปสร้างเลย ไม่ต้องไปสร้างตึกให้เสียเงินที่เป็นปัญหาอยู่นี่แก้ไม่จบไม่สิ้นอยู่เลย ขนาดสร้างตึกยังแก้ไม่จบจะแก้ปัญหาประเทศยังไงกัน <laughs> เอาละผมพูดวันนี้ก็ต้องการให้คนในบ้านเกิดแรงบันดาลใจ ว่าเรานั่งดูการเมือง มาตั้งนานแล้วเราก็เบื่อเอือมแล้วการเมืองประเทศไทย ไม่มีทางออกไม่มีทางไปแช่กันอยู่ในน้ำเน่าอย่างเงี้ย วนอยู่ถึงแม้เลือกตั้งมันก็วนอยู่ที่เดิมแล้วประชาชนก็เบื่อแล้วไม่เลือกตั้งแล้วประชาชนไม่เอาแล้วเลือกตั้งเบื่อรำคาญเบื่อจนจะตายแล้วเบื่อจนอ้วกจะเอียนแล้ว การเมืองนะประชาชนเบื่อจะไปเลือกตั้งแล้วเบื่อเอียน มันเลือกตั้งไม่ได้เป็นประโยชน์กับประชาชนเลยมันเป็นประโยชน์กับคนที่เราไปเลือกไม่รู้จะไปเลือกทำไม แล้วมันได้ประโยชน์ไปมันก็เป็นสนใจประชาชนมันทำอย่างนั้นแหละทำ เอาแก้ผ้าหน้ารอดไป ถ้าประชาชนไม่ไปลอกไปร้องเรียนไปลอกไปบอกไปอะไร มันก็ไม่ทำ เพราะมันจะนึกถึงแต่กลุ่มพวกพ้องเพราะปัญหาของประเทศมีอยู่เยอะนายกมีคนเดียวมันแก้ปัญหาไม่ทันหรอกครับ ไอ้คนที่หน่วยงานไหนแก้ไม่ทันก็รอนายกนายกยังพิจารณาต้องรอก่อนก็รอไปก่อนนะ เราไม่ต้องมารอหรอกในยุคของผมเนี่ยในมาตรฐานใหม่เนี่ย นะมาตรฐานใหม่ไม่ต้องรอคุณทำได้เลย ทันทีเพราะมันจะมีมติตำบลมติจังหวัดมติประเทศมันเป็นนโยบายต่างประเทศ ภายในประเทศก็พิจารณากันอย่างรวดเร็วไม่ต้องรอสมัยประชุม คุณพิจารณากันได้ทันที ทันทีที่ประเด็นหรือปัญหานั้นร้อนขึ้นมา มันจะมีการไต่อันดับปัญหามันจะมีไต่อันดับ ประเด็นไหนไต่อันดับถึงระดับนี้เขาประชุมทั้งประเทศเลยไม่ต้องรอสมัยประชุม ประชุมเลยเปิดทันทีออน